ว้าว วันนี้เราอยู่กับของเล่นนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เราจะมาทำการเปิดกล่องเจ้าของเล่นชิ้นนี้กันนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มาเลยดีกว่าครับ นี่นี่ก็คืออะไร หน้าตามันเหมือนวัว วัวนางฟ้าหรือเปล่า มันมีปีก เอ้ย ใช่ไหมนี่ ข้างในจะเป็นยังไง จะสีขาวหรือสีชมพู โอ้ เป็นสีชมพูนะครับ แต่ตามันเป็นสีดำนะครับ มีไอตัวนี้จะมีลาย มีเพลงจีนด้วยนะครับ เอ้ย ยกขา ยกขา
Cow.
เฮ้ย เรามีวัวอีกสีหนึ่งด้วย คือสีดำ อันนี้เป็นเดอะแก๊งของของเขา ผมว่าตัวผู้กับตัวเมียแน่เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าวัว นะต่อมาเราจะมาเปิดกล่องเนาะพี่ต้าครับมาช่วยเลือกหน่อยนะครับเอาตัวไหนดีครับอ่ามาเร็วมาชี้เลย
สีม่วง
เอาสีม่วงนะครับนี่อันนี้คือ สายพันธุ์อะไรครับ
อินโดแมสเล็ก
ไม่ใช่ครับ
แต่เขา
ไทแรนโนซอรัส
เขาแกะเลย
แกะออกมาครับเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะทำการฉีก อ่าดูสิครับว่ามีกี่ส่วน อ่าโอเค
มันมีกลิ่นอะไรสักอย่าง
ประกอบเข้าไป อืม เอออย่างนี้ก็โอเคนะเขาทำมาให้ดู
ก็สวย
Okay.
เดี๋ยวเราจะประกอบให้เพื่อนดู ประกอบเสร็จเดี๋ยวนี้นะใส่ให้ดู ใส่ขา
เดี๋ยวปากได้ปากใส่ไม่เป็น
อืมเดี๋ยวปาใส่หัวหัวใส่ได้ยัง
น้องใส่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวปากปากใส่ไม่เป็น
ลองใส่ดูอีกทีไหมว้าวดูสิครับเพื่อนๆถือว่าเป็นงานสวยดูอยู่อยู่นะเนี่ย
Okay.
เนี่ยเอากล่องกล่องให้เพื่อนๆดูโอ้โห เจ๋วเลย
ตัวต่อไปเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดพวกไดโนเสาร์อันนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยอันนี้เรียกว่าสายพันธุ์อะไร
ไทแรนโนซอรัสเล็กและสเปียสไปโนซอรัส
อืม ไดโนเสาร์นะครับรวมร่างกันใช่ไหม นะ แล้วนี่แหละครับ
Elephant
Elephant ช้าง Elephant เรามีสองแบบตัวใหญ่กับตัวเล็ก
Okay.
Elephant.
ไป แล้วนี้เรียกว่าอะไร
ดราก้อน
แล้วตัวสุดท้ายเรียกว่าอะไร ไหนเปิดโชว์เพื่อนๆสิ
buffalo
buffalo
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
อะไรครับ
นี่
pig
Buffalo.
อ่าเปิด pig ให้เพื่อนๆดูหน่อย วาง วางตรงนู้นตรงนู้น เริ่มจากตรงนู้น เออ พอแล้ว เออ
Pig.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย